สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，今日嚟炒上海炒粉咧俾大家睇，上海炒麵俾大家睇。วันนี้จะมาผัดอ่าหมี่เซี่ยงไฮ้ให้ดูจ้า ผัดหมี่เซี่ยงไฮ้แล้วต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่หมี่เซี่ยงไฮ้เข้าไปจ้ะ ใส่หมี่เซี่ยงไฮ้เข้าไปลวกนะคะ โอเค ลวกเส้นหมี่ก่อนจ้า ผัดหมี่เซี่ยงไฮ้上海炒麵。ลวกเส้นก่อนจ้ะ โอเคจ้า เราต้มไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะเทน้ำออกจ้ะ เทน้ำออกนะคะ 倒咗水佢啊。ปากกาหลังจากที่เราลวกเส้นแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ กุกกัดซีอิ๊วดำเข้าไปจ้ะ咁啊落咗啊拉麵之後咧，上海麵之後咧，我哋會放嗰啲老抽落去撈一撈佢嘅嚇，一陣就炒噶啦，แล้วมาผัดกันเลยจ้ะ มาจ้า มีไข่สองฟอง有兩隻雞蛋啦，有啊椰菜，有紅蘿蔔，又有芽菜，มีผักกะหล่ำแล้วก็มีแครอทแล้วก็มีถั่วงอกนะคะ เราจะมาผัดกันเลยจ้า 你煮啊大家มาทำกันเลยจ้า放啲油落去，ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ โอเค。
ใส่ไข่เข้าไปนะคะ หล่อที่ตามเราเลยละ ใส่ไข่เข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักเข้าไปจ้า หล่อที่ซอยเลย ถึงโปที่ซอยฟองเหรอเฮ้ย ตายไว้สาวเคย ใส่ผักเข้าไปผัดจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นหมี่เข้าไปจ้า ใส่เส้นเข้าไปนะคะ ใส่พริกไทย หล่ออูจี้ฟัน ใส่น้ำมันหอย หล่อที่โหเหยาหล่อเฮย หล่อที่เอ่อญี่ปุ่นสีเหยาหล่อเฮย ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นเข้าไปจ้ะ ผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำตาล ตัดที่ทองเลยเฮ้ย ใส่น้ำมันงาหล่อที่หมายาวเหรอเฮ้ย <coughs> ผัดจ้ะ ผัดให้แห้งๆนะคะ เช้าจะเกิดก้อนสั้นแกอ่า เฮ้ยมีซีเมกแก ชิมได้จ้ะ รสชาติอร่อยแล้วจ้ะ เกาซายเมกละ ผัดให้แห้งๆนะคะ 炒得佢有啲乾身嘅。โอเคจ้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะโอเคจ้า ผัดหมี่เซี่ยงไฮ้ของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคจ้า 搞掂啦，拜拜。